สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม 2563 เราจะมาหาดาวเด่น ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และในช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ในช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาหาดาวเด่นในแต่ละช่วงเวลา ในช่วงเวลาแรก จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 7หมายเลข 5 หมายเลข 3 หมายเลข 1 หมายเลข 8 และหมายเลข 2มีด้วยกัน 6 หมายเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปจับคู่กัน หรือนำไปผสมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านอยู่ประมาณ 3 คู่ คู่แรก 27 25และ 37 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 9 หมายเลข 1 หมายเลข 8 หมายเลข 4 หมายเลข 7 และหมายเลข 5 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปจับคู่ผสมกัน หรือนำไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ มี 19 49 และ 98 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 1 หมายเลข 6 และหมายเลข 5 เป็น 5 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับผสมกันได้ แล้วก็รวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 24 และ 26 เป็น 2 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย และทางสถาบันขอแสดงความห่วงใยต่อท่านผู้ชมทุกท่าน ในสภาวะที่มีการระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด -19 ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูแลร่างกายให้สะอาดและแข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยความห่วงใยของทางสถาบันตักกศิลาโหรา สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาตัวเลข เลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนคลาสพิเศษ วิชา โหราหาหุ้น เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิศชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ